สวัสดีชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้มีเหรียญขวัญถุง หลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี มานำเสนอนะครับ เป็นพระเนื้อทองแดงนะครับ ไม่ทราบปี ประวัติการสร้างไม่ชัดเจนนะครับ ผมว่ามันหายากดีครับ เพราะผมไม่เคยเจอเลยครับ ผมเพิ่งเจอเหรียญนี้เป็นเหรียญแรกครับ ลองซูมดูใกล้ๆ นะครับ ครับ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านท่านใด ที่รู้ประวัติเกี่ยวกับเหรียญนี้ รบกวนช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ <coughs> แล้วก็มาชมด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเขียนว่าเหรียญขวัญถุงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยงามมากเลยครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ มันแปลกดีครับ ผมก็เลยเก็บไว้ครับ ไม่รู้ว่าจะทันท่านปลุกเสกหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีเหรียญแบบนี้ ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ ผมไม่รู้ที่มาของเหรียญนี้จริงๆ ครับ แต่เห็นว่าดูง่ายดีครับ ผมก็เลยเก็บไว้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ